กรณีโฟลเรียน เวียตซ์นะครับณเวลานี้เรา คือถ้าถามผมเนี่ยผมพอจะเข้าใจครับกับสถานการณ์ที่มันเกิดขึ้นในเรื่องของแรงคาดหวังแรงกดดันรวมถึงผลงานของตัวนักเตะเองด้วยกลายเป็นพยัคฆ์ร้าย 008 นู่นนี่นั่นนะเพราะคุณมาด้วยความหวังสูงมากครับคุณมาด้วยค่าตัวที่แพงมากๆครับเพราะฉะนั้นจึงไม่แปลกแล้วกันครับที่มันจะมีเสียงวิจารณ์ในเชิงลบแบบนี้แต่ถ้าเรามองในแง่ของการทำงานแบบ ระยะยาวอะณวันนี้เนี่ยมันเพิ่งเริ่มต้นยังไม่ผ่านโปรด้วยซ้ำ3 เดือน 4 เดือนแรกถ้าเรามองว่าเฮ้ยเราเป็นพนักงานใหม่เนาะเดินเข้ามาในองค์กรใหม่ที่เต็มไปด้วยความคาดหวังสูงแล้วก็ผู้คนคอยสนับสนุนคอยเชียร์เยอะแยะมากมายซึ่งผลงานของเรามันอาจจะยังไม่ได้ตอบโจทย์หรือไปถึงจุดที่พวกเขาคาดหวังเอาไว้อะสิ่งที่ผมรับมือกับมันได้ก็คือมองด้วยความเข้าใจและไม่ได้แปลกใจกับเสียงวิจารณ์ต่างๆซึ่งผมก็หวังว่าแล้วกันครับว่าตัวของนักเตะเองอ่ะอย่างโฟลเรียน เวียตซ์เนี่ยเขาก็น่าจะรับรู้ได้ถึงเหตุและผลของมันว่าทำไมถึงต้องโดนแบบนี้ทำไมถึงต้องโดนวิจารณ์แบบนี้ทำไมถูกพูดถึงในแง่มุมนู่นนี่นั่นต่างๆแบบนี้ เพราะผลงานมันยังไม่มาไงแต่ถ้า มองกันไปต่อก็คือสิ่งที่เขาทำได้ก็คือก็แค่ทำงานต่อไปครับในวันที่มันต้องพยายามมากขึ้นในวันที่ต้องพัฒนามากขึ้นคุณยังไม่ได้ถึงจุดที่ หมดเวลาแล้วไม่สามารถจะทำงานต่อได้แล้ว ข่าวดีก็คือคุณยังมีเวลาครับในการยกระดับตัวเองในการพิสูจน์ตัวเองในแง่มุมไหนก็ตามแต่เล่นเข้ากับเพื่อนเข้ากับแท็กติกเปลี่ยนแผนระบบใหม่ไม่คุ้นชินนั่นคือเงื่อนไขของคุณที่ต้องทำก็คือแค่ทำงานให้มันหนักและพยายามต่อไปถึงวันหนึ่งครับถ้าถามในแง่ของการเป็นแฟนลิเวอร์พูลเนี่ย ผมก็ยังแอบหวังอยู่และยังเชื่อมั่นอยู่เสมอว่า วันหนึ่งโฟลเรียน เวียตซ์ จะพิสูจน์ให้ทุกคนเห็นครับว่า เขา คือนักเตะระดับ top class แค่ไหนครับแล้วทุกคนล่ะครับในฐานะของการเป็น footballista เนี่ยนะฮะคิดเห็นอย่างไรบ้างกับเคสของโฟลเรียน เวียตซ์คอมเมนต์เข้ามาแลกเปลี่ยนกันได้นะครับ